Richmanshop no หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeeChilling ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Teamfight Tactics Set สิบสอง ครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปวิธีการเล่น Kog'Maw คู่กับ Tristana นั่นเองครับ ซึ่งเป็น comp ที่มาแรงมากๆ เป็น comp สาย เอ ดี Reroll นะครับ ที่โคตรจะเก่งเลยนะนะ patch ปัจจุบันครับ ซึ่งความเก่งของ comp นี้เนี่ยก็คือการที่ trait เราเนี่ยมันเปิดแบบพอดีเด๊ะๆเลยนะ ตัวที่เราจะเล่นเนี่ยก็คือสาม Honey Mancy มีนูนูมี Blitzcrank มี Kog'Maw นะครับ แล้วก็ยัดเป็นลิเลียแรมเบิลจิง Tristana นะครับ เราก็จะได้ trait ตามนี้เลยชูก้าคาแฟรี่ฮันเตอร์แบชชั่นแวนการ์ดครบเดะๆนะครับ แล้วก็นั่งเล่น slow roll ที่เลเวลหกนั่นเองครับ ความเก่งของ comp นี้เนี่ยมันก็คือการที่เรามี damage เอ ดี ที่ combo กันจัดๆนะ ก็คือ Kog'Maw เนี่ยเราจะใช้ item เป็นโชจินลาดวิปแล้วก็เจแอสเซเลเยอร์นะครับ ส่วน Tristana เนี่ยก็เป็น item พวกกุนซู ไอ อี นะครับ แล้วก็ item แฟรี่ Tristana เนี่ยมันจะเป็นตัวเก่งของ comp เรานะครับ ยิ่งมี item Attack Speed Scale อย่างกุนซูเนี่ยพอตัวอีกฝ่ายมาใกล้ Kog'Maw จะตี Kog'Maw จะตี Tristana เนี่ยมันจะยิงให้กระเด็นเรื่อยๆครับทำให้ backline เราตายค่อนข้างยากนะ ส่วน frontline เนี่ยก็เป็นนูนูลัมเบิลบิสแคงนะนูนูก็เป็นของแท้งตามปกติได้เลย กากอยวอร์มอกดีคอเนอะส่วนลัมเบิลเนี่ยจริงๆ skill เขาตัด heal อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราแบบคิดว่าลัมเบิลมันไม่พอเนี่ยก็ทำ Sunfire ก็ได้นะครับ comp นี้ถ้าทางที่ดีนะครับผมแนะนำให้เปิด Sugar Craft ตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็ยัด item ไปให้ครบเลยนะครับเราจะได้ฟาร์ม Sugar Craft ไปด้วยนั่นเองครับ ถ้าเราขึ้นเลเวลต่อไปได้นะครับ ก็ยัดแต่ตัวฮันนี่แมนซี่ไปให้ครบ ห้า นั่นเอง แค่นี้ก็แบบแทบจะที่ หนึ่ง แบบสบายๆเลยนั่นเองครับ มาดูกันต่อในส่วนของ Augment นะครับ Augment เนี่ยผมจัดเป็น สาม tier เหมือนเดิม tier S ก็เป็นพวก Golem ก็ยังเป็น meta อยู่นะครับ แล้วก็ Augment Too Healthy เราใช้ unit สอง cost ถึง สี่ ตัวนะ Too Healthy นี่โคตรคุ้มนะครับ แล้วก็ Augment Hero Augment พวกของนูนูของ Blitzcrank อันนี้ใช้ได้นะ ส่วน tier A เนี่ยก็เป็น Augment ของ Honey Mancy แล้วก็พวก Too Tanky พวก Augment Reroll Augment Econ เนี่ยผมจัดให้เป็น tier A หมดเลย ส่วน Augment tier B ก็จะเป็นพวกถ้าขาดดาบ ถ้าขาดธนูหรือ Pandora Item ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น tier B นะ ซึ่งผมก็ได้มีคลิปการเล่นให้ดูด้วยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยดูกันไปแบบเพลินๆได้เลย ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปแนะนำวิธีการเล่น comp ต่างๆ อีกนะครับ ถ้ากดแล้วเราไปดูต่อได้เลย ดีทุกคนนะครับ มาลุยต่อ ข่าว TFT อุ้ยสแปดปะล่ะ ให้เขาเลือกกันแล้วกันนะ สบายๆทุกคนวันนี้ ชิวๆตอนนี้อย่างอย่างแรกเลยคือ เอ่อควร nerf ไอ้งูทิ้งไปซะ nerf งูหน่อย โอ้สนามน่ารักอ่ะ ผมใช้ยาวๆเลยแม้แม้มันจะแสบตาเล็กน้อยตี ตี โอ้ starter pack ครับคาซาดี starter pack ครับแต่ว่าไม่เล่นได้ไหมอะ
The magic is within you.
ผมขอเล่น เอ ดี ได้ไหมอีกสักตาอยากได้คลิปที่หนึ่งครับไปกุนซูรัดวิ นั่นไงมาจริงด้วย คนนี้เขาเล่นไหมอะ ผมไม่อยากเล่นไอ้คาซาดีนอีกแล้วอะ ได้ลานวิบด้วยโอเค เปิดเงินหรือป่ะอุ้ยถูแทงกี้หรือเราเปิดเงิน โตนิดไอโอนิกสปาร์คไม่เอาครับไฮวอเตอร์ไม่เอาแล้วกัน อู้เปิดเงินแล้วกันนะ เปิดเงินอะ ไม่เอาไปแล้วกันนะ อุ้ยพักคุมขนาดนี้จ้า ก็ไปเล่นไอดอล แต่ยังไม่รู้ใส่ตัวอะไรนะเช็ค stat แป๊บ ผมว่ามันน่าจะใส่ใส่บิดแข้งเก่งสุดถูกปะตอนนี้ ไปครับสเกลสิ อ้าวไม่มีแล้วปะ อ้าวไม่มีแล้วนี่ หยิบเทียร์เหรอวะ ถ้าสแลมไอเทมน่าจะชนะนะ คุณล้อช้าผม มาแนวไปกินข้าวมาโอเคครับถ้าเป็นงูโกงแล้วมันคือตัวอะไรผมมือใหม่ครับขอสอบถามหน่อย แป๊บนึงนะงูคือ
Tread carefully.
แป๊บนึงนะ เก่งไปไหมอะ
I demand tribute.
เขาคาดาเมจ งูคือคาซิโอเปียครับคู่ซินด้ามันเก่งมากตอนนี้นะครับ นี่นี่คู่นี้เลยคู่นี้เลยคือเล่น top four ง่ายมากครับสองตัวเนี้ยคือซินด้ามันเป็น unit ที่สามารถ skill อ๋อมันขึ้นไม่ได้นะแป๊บนึงนะ มีคนเล่นอยู่แล้วแหละเดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะ เนี่ยคาซิโอเปียก็เก่ง คือสเกลตีไปเรื่อยๆครับคุณซูนะ item ส่วนซินด้าเนี่ยซินด้าคือ ยิ่งมันไล่เยอะครับ สิบห้าครั้งจะเป็นเฉดก็คือ ตัดต้านเวทนะครับส่วนสามสิบครั้งเนี่ยคือการไล่ทุกสามสิบครั้งสร้างรอยแยกเพิ่มเติมใส่เป้าหมายใกล้เคียงตัวมันคือสามารถเล่นตั้งแต่ต้นจนไปจบ late game ได้เลยครับมันก็เลยเป็นตัวเก่ง เพราะมันเลยแบบโคตรเก่ง
Hmm, why so tense? Relax.
เทียหรือว่าเทียตี ผู้หูมะเร็งติด top four ได้ตลอดเจอทั้งวันจะบ้าใช่ใช่คน nerf นิดนึงนะอย่างน้อยมี B แพดมาก็จะดีมาก ตัวมันเก่งเกินไปครับ ทำรอไว้แต่ว่าเราเล่นแพ้นะโอเค <laughs> เราขอฆ่าได้ตัวหนึ่งครับ <coughs> อืม ไหวไหมเนี่ย ปั๊บตีตีตีปั๊บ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 ตีตีโอ้ย เอ้ยตัวหนึ่งพี่ผมมันฮิวไม่หยุดว่ะ โอ้ยมันโหโล่ขาวแล้วฆ่าไม่ได้เลย โอ้ยเจ็บนะครับเจ็ดสิบเก้าแล้วอะเราอาจจะเหลือเจ็ดสิบสองถูกปะฆ่าไม่ได้เลยอะเมื่อกี้ มีราคาแล้วหนึ่งคน แต่ขายแล้ว stack จะหายนะนางซินด้าต้องเริ่มใหม่ก็ดีหน่อยใช่โลกขาวขนาดนั้นหาเลยขนาดนั้นใช่ไหมเออ มันโหดแล้วดิขอค่าได้ตัวหนึ่งอะครับ save เลือด ตอนนี้ผม force คอมซะด้วยสิ สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากเล่นนะอยากเล่นนะ แล้วโดนกดห้า โอ้โหฮิวที ไม่มี skill ตัวนึง โอเค เออเจ็ดสิบสองเนี่ย วันนี้เลือดร้อยอ่ะ โอ้ my gosh ไปครับลุยครับทุกคน ตัวไม่ออกเลย ทุกคนเรากำลังจะตุยนะครับเป็นปุ๋ย เพราะเรา force คอมเล่นยังไงล่ะแต่ต้อง roll หกเยอะนะ เดี๋ยวเรา roll หกเยอะนิดนึงสักเหลือสามสิบ แต่ที่มันดี item ดีอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรา roll สามหนึ่งเลย อุ้ยมีดุ๊กด้วยครับเล่นอยู่แล้วอย่างนี้ ขอเชื่อ
I lend my aid.
คุณซู
I lend my aid.
อ้าวผมลืมอัพเวล ไม่แบ้ ลืมอัพเวลทุกคนหลอนแล้วเริ่มแล้วอาการออก
Playtime's never over.
เริ่มหลอนแล้วทุกคนลืมอัพเวลเออ แพสเตอร์อีกแล้วเหรอครับอยากเล่นเฉยๆอยากเล่นเฉยๆอยากเล่นได้ที่หนึ่งจะได้ทำคลิปครับก็เลยแบบ แล้วมัน spot มันได้ด้วย item มันเป็น เอ ดี ไง คือ item มันเป็น เอ ดี ถ้าเมื่อกี้ไม่นับว่าโล โลเจอวารัสนะเออ item มันเป็น เอ ดี แล้วเรารู้สติมาเปิด econ อัพเมนต์อย่างเงี้ยต้องเล่น reroll อยู่แล้วครับ เพราะเรา strong board ไม่ได้เนาะคุณชายแบตเตอร์ครับเออจริง เพิ่งเล่นสองตาเอง <laughs> แต่ว่าไม่ดีนะเพราะว่าเราโดน Eternal Winter นะครับ มีกี่คนไม่รู้อะ แล้วตีติดสเกลได้ อันนี้การันตีฮิต ว่าแล้วว่าต้องโลแถบแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ ขอนั่งเล่น reroll มั่งเมื่อกี้เราเล่นฟ้าไปแล้วถูกปะสลับสลับกันไปจะได้นั่ง stream ได้นานๆแต่แพ้น้ำแข็งมันมัน slow ใช่ใช่ใช่คอมเราจะแพ้แบบพวก Eternal Winter เนี่ยครับ เพราะว่า ตีแล้วโดนแบบ โดน damage คนนี้เล่นนูนูด้วยเหรอ ผมขายลิเลียไม่ได้เลยนะแต่ผมหาไม่เจอ คนนี้จะฮิตละ โอเค เคาน์เตอร์กระนวนไปมาถ้าแบตเตอร์เราเกิดจาก item อำนวยใช่ถ้า item ไม่เป็นใจก็ขีดใช่ กล้องจะกลับมาไหมมันไปสักพักเอ้าจริงเหรอ โอเคโทษทีแป๊บนึงนะครับ อยู่ดีกล้องก็หายเหรอ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
Who wants a piece of this?
กล้องมันน่าจะร้อนนะทุกคนที่ไม่ได้เปิดแอร์แป๊บนึงนะ ขอบคุณที่เออบอกครับ แต่ทักอยู่แต่คิดว่าไม่สบายเลยปิดอ่ะ เดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวพี่แก้ให้แป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อมันร้อนครับมันร้อน โอ้ร้อนจัด มาไหมเอ่ย มาแล้วมาแล้วโอเค เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ เดี๋ยวมันน่าจะไปอีกเพราะมันร้อนนะหมดเลือดเราอยู่ข้างล่างเหรอเมื่อกี้เราแพ้เราชนะวะสองคอร์สเราเยอะนะ โอ้โหเกือบโอ้โหกี่แพ้อะเกมจับคู่เหรอ ต้องใส่เทมทุกอันเพราะเปิดชูก้าหรือปะ อยากได้ดูดเลือด backline นิดนึงนะ ไอ position แล้วได้ดูดเลือดอะแต่ backline เราขนมนิดนึง ไอเทมนอนวารัสใช่ใช่ใช่คือตอนนี้ เอ ดี มันเล่นไม่ไปไวรัสสมอลเลอร์ นะครับก็เล่นเป็น Kog'Maw เนี่ยแหละครับ
Beauty in even the smallest moments.
The magic is within you. I'll stay in the forest.
ขอชนะได้ปะ จริงๆมันคน position ซ้ายนะ มันตีติดเอ็ดออกได้หนึ่งตัว แต่ถ้าเรา burst burst ได้เร็วก็ชนะได้นะ โอเคชนะได้ เนี่ย Tristana ควรเป็นกุนซูหรือไอเทม attack speed อะไรก็ได้ครับตีมันจะได้แบบ ใครมาใกล้ Kog'Maw เอ ดี มันจะได้แบบเตะไปไกลๆถูกปะ ทีทีฮิตตอนไหนพูดความกันชาวแชทฮิตตอนตาย <laughs> คิดว่าอามินีต้องมีสองโกกี่ตัวถึงจะคุ้มครับ สองโกกี่ตัวล่ะครับ สามตัวก็คุ้มแล้วครับ
Wanna see the fireworks?
สามตัวก็คุ้มแล้วอะสำหรับพี่นะเพราะบอลส่วนใหญ่มันก็จะแบบสามสี่ตัวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เนี้ยอันนี้คือมีสี่ตัวอะไรเงี้ยหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยคุ้มครับ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มยังไงก็ต้องหยิบ เออ โยนไหมเนี่ย
Playtime's never over!
แพ้ไหมเนี่ยแพ้เพราะไอเทมกระหลงฟุ้ง ไม่แพ้เนี่ยเรา sniper ไงเรา sniper แล้ว Kog'Maw ตัวบึ้มบึ้มอ่ะ เกมไม่แพ้ไม่แพ้แพ้นี่เขินเลยนะ ไม่แพ้ครับ คิดให้เจอเกมหมาเออว่าร้านใน พี ซี น่าจะใช้ skill แล้วก็โดดเหมือน TFT เนอะฟินจริง คุ้มแล้วทุกคนแค่นี้เราคุ้มแล้ว คิดหน่อยครับ เกมจับคู่ อยากได้ combat นะ อันนี้น่าจะเก่งกว่าปะไอเทมเราไม่ซ้ำอยู่แล้วครับ
Wanna see the fireworks?
อันนี้ต้องเป็น จี เอส ถูกปะ ทีมของคุณได้รับพลัง สี่สิบ และทีมของคุณจะได้รับพลังชีวิต สิบห้า หน่วย จากจำนวนไอเทมที่ไม่ซ้ำกัน โอเค จู คุณซู ในล่าสามแล้วนะ เฮ้ย เตะไปไกลหน่อยพี่ จุดที่เราตั้งเตะรัวๆเลยคุณซูหรือวะ เออ เตะไปไกลหน่อยปึ๊บ อ้าว ชิบหาย ไปจ้า ชาวแชท
My feelings.
เผ่าลุงไม่กี่เผ่าครับ เผ่าลุง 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 เผ่าลุงมีแค่สิบพอร์ทัลกับสิบเอลิสครับ ใช่
I'll take care of everything.
ผมเงยหน้านี่คือไม่มีอะไรนะ ผมนึกอยู่ ลุงมีแต่หัวมีแต่ แล้วรัวปมมือจริง เขามันเก่งนะครับ เล่นสบายๆกันทุกคน โอ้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 เวลอะไรอ่ะ เวลแปดเซราเหรอ โอเค โนเตสแอมเดด สี่ โอ้แล้วมีแล้วฮิตทุกคน ฮิตทุกตัว ฮิตราคา ฮิตเซราฮิตราคาสองทำเคนก็แพ้ก็ได้ ฮิตทุกตัวตัวที่เล่นนะพี่ สไตล์เกตได้ถูกป่ะไม่ซ้ำใคร จริงๆจีจีไม่แย่นะทุกคน โอ้โหปวดหัวเลยกู
Wanna see the fireworks?
อุดตันนะทุกคนต้องใช้ มันอุดตัน อืม โอเค
That really hurt.
พยายามอย่าทำไอเทมซ้ำกันนะครับ
Think you can outshoot me?
แต่เหมือนผมจะไม่ที่หนึ่งนะครับ เพราะว่ามีคนแบบเนี้ย ปีศาจไปแล้วอ่ะห้าพีเซิร์ฟอะครับ ผมเลยแบบจำเป็นต้องแบบ ตัดฮิวเลย เพราะมองผมต้องตัดฮิวด่วนๆดีโกฟจอกอหมัดหมัดใช่ ไปครับ สองคอมแบทหนึ่งอีคอนอักเมน โอ้โดนทุบหัวแบะ เลือดสามพันแปดอะทุกคน โอ้โหมาอีกแล้วสุรกายเหมือนทำเค้น สี่พันห้า คนบ้า
All part of the plan I just made up. Yippee!
โคตรบ้าทุกคนคอมเราโคตรบ้า โอ้สู้คนนี้ไม่ได้อะใครจะเล่นอะไรก็เล่นไปเรานั่งเล่นโลโลกล้องขีดอีกแล้วเหรอจริงเหรอแล้วกล้องมันร้อนนะพี่ขอปิดกล้องก่อนแล้วกันนะครับ มันร้อนครับมันร้อนไม่ได้เปิดแอร์ในห้อง กล้องขีดกล้องขีดโอเคโอเค sorry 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 ครับ
Who you calling little?
The magic is within you. Playtime's never over!
ของแท้งแทบไม่มีเลยอะคอมเราอะตอนนี้
Who wants a piece of this?
อืม สมอลเดอร์เหรอ ต่อไปต้องบิ้วแบบของแท้งรัวๆเลย ขาดตัวเดียวครับ ขอฮิตเลยได้ปะโอ้โอ้เวลเก้าตักเกอร์เวลเจ็ดได้นะ บวกจริงด้วยวะ บวกมาหน่อยนึง ของแทงไม่มีดิ โลฮิตเยอะงับโกงโกงไม่โกงนั่งโลอยู่ไง แถบด้านข้างอย่างผ้ากลับมาดูแพทหรอล่ะครับอยากเจอจังวันนี้ที่ไฟนอลครับ ในรอบการต่อสู้คัดลอกชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นจากศัตรูที่ทีมถูกสังหารเอา ผมฆ่าตัวเดียวแล้วผมสไปร์เลยผมโลแล้วกันนะ
All part of the plan I just made up.
เนี่ย ขาดอะไรที่มันแทงอ่ะ แต่คนหนึ่งเขาไปเก้านะเรายังเจ็ดอยู่เลยทุกคนเจ็ดเดือดๆ คนนี้เราไหวไหมฮิตเยอะชิบหาย เราแทบจะเป็น regen คอมไปแล้วอ่ะตอนนี้ ถ้าเขายังไม่ฮิตเราที่หนึ่งได้ ไฟลุกไฟมันลุกไฟมันร้อนของแท้งมากจำเป็นเอา damage อย่างเดียวเลยครับมีมี damage หมดแล้วไงเนี่ย อุ้ยพึ่ง เย่ อยากได้แท้งอ่ะ <laughs> ไม่มีของแท้งจริงด้วยนะพึ่งห้าได้เนี่ยพาพึ่งเนี่ย ไม่รู้ขอฮิตได้ปะ
I only need time. Hmm, I feel a blizzard coming.
Who wants a piece of this?
All part of the plan I just made up. Watch this.
รู้แล้วงับเจ้าทัศน์เธอข้ามเวก้าเหรอขอต่อยพึ่งหน่อยงับเอ้ย ใจเย็นใจเย็นเด้อไอ้ พี่ขึ้นเวลไงอ่ะ ขึ้นเวลกี่โมง I'm not position like here ไปครับลุยครับทุกคนอู้ตัวปอบ สี่สิบสี่ครับลงอีกตัวหนึ่ง สี่ร้อยแล้วจะสี่ร้อยแล้วสี่ร้อยสี่สิบ stage ห้าขีดสามไม่สิบเงินหกสิบโลไม่เจอห้าบาทสองดาวเลยพี่นะเกมหมาเป็นประจำพี่ก็เป็นประจำ
Every mistake is a lesson.
จะตัวอะไรห้าบาทสามดาวแล้วบอกว่าไม่ได้ position
The magic! It comes to me!
ไม่มันไม่ทับซ้อนกันเลยดิ เฮ้ยโดนตีตัวอยู่ข้างหลังอะฟิโอล่าเอ้ย ฟิโอล่าตีมึงอยู่ว่ะ จริงมึงเห็นฟิโอล่าไปเนี่ย โอ้โห จริงมึงเห็นฟิโอล่าเปล่า bro โอ้ยชนะอยู่ดี อ่าที่หนึ่งครับ เกมหมาก็มีหัวใจเหรอ ที่ฟิโอล่าไอวีน สรุปเลยนะครับสำหรับ comp Kog'Maw Tristana นะครับโคตรจะเก่งเลยนะ ถ้าเราแบบ fast ไม่ได้มีของ เอ ดี ผมแนะนำในแผ่นนี้ให้มาเล่น comp นี้ได้เลยนะครับ เก่งมาก ซึ่งถ้าใครไปเล่นมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สามารถส่งการบ้านได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ หรือมีคำถามสงสัยก็ถามมาได้เลยครับ ซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ